สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องชาวสวนยางพาราทุกคนค่ะ มื้อนี้มีกินมีใช้แชนแนลนะคะ จะมาเฮ็ดมาทำในรั้วในสวนนะคะ เอาต้นยางมาให้พี่ให้น้องได้เบิ่งนะคะ ต้นยางที่เฮาเห็นตรงนี้เป็น 1,600 นะคะ 1,600 อีกพันหนึ่งที่มีกินมีใช้ปลูกไว้เพื่อเป็นแนวทางแล้วก็คือเป็นประสบการณ์นะคะ ปลูกไว้เป็นประสบการณ์ แล้วก็มาแชร์ให้พี่ให้น้องชาวสวนยางทุกคนได้ฮู้ได้เห็นนำในการเฮ็ดการทำนะคะ สวนยางพาราสวนนี้เฮาปลูกไว้ได้ 1 ปี 1 ปี 5 เดือนค่ะ เดือนธันวาเนาะ เดือนนี้นะคะ เดือนธันวาคม 2566 นะคะ ปลูกได้ 1 ปี 5 เดือนค่ะ บางต้นนะคะ ตอนที่เฮาปลูกคือมันต้นบ่งาม เฮาก็เลย เพื่อบ่ให้เป็นการเสียโอกาส ก็เลยเอาต้นยางมาปลูกแซมนะคะ มาปลูกแซม ที่ทุกท่านเห็นอยู่นี่ก็คือ อาจจะคิดว่าเป็นหยังคือปลูกไว้หลายต้นแท้นะคะ ก็เกิดจากการปลูกแซมได้พันธุ์ยางที่บ่ดีค่ะ ได้พันธุ์ยางที่เล็ก แล้วก็เบิ่งแล้วการอยู่รอดมันบ่น่าจะรอดนะคะ ก็เลยเอามาปลูกแซมไว้นะคะ เพื่อถ้าต้นใดรอดแล้วก็งาม เฮาก็จะเก็บไว้ ต้นใดมันบ่งามนะคะ มันบ่รอดนะ มันขี้ร้าย เฮาก็จะเอาออกนะคะ หรือมันตายไปของมันเอง เฮาก็จะบ่เสียโอกาสนะแม่ค่ะ ก็เลยเอามาปลูกแซมไว้นะคะ ปลูกไว้ใกล้ๆกันที่เฮาเห็นอยู่นี่นะคะ บางต้นก็มีต้นเดียวนะคะ เพราะว่าอยู่รอด บางต้นก็ตายไป บางต้นมันก็งามขึ้นนำกันนะคะ แต่ตอนที่เฮาปลูกใหม่ๆน่ะ มันบ่ได้งามนะคะ มันบ่ได้งาม มันขี้ร้าย เหมือนกับมันจะบ่รอดจังซี้ เฮาก็เลยหาต้นมาปลูกแซม ปลูกไว้สองต้นไปจังซี้นะคะ แล้วมื้อนี้เฮาก็จะมาเอาออกค่ะ ต้นใดขี้ร้ายนะคะ สู้เขาบ่ได้ เฮาก็จะเอาออก อย่างเช่นต้นนี้ที่เฮาเห็นอยู่ใกล้ๆนี่นะคะ ที่อยู่ใกล้ๆนี่ ยอดถูกหักไป น่าจะเป็นไอ้รถเกี่ยวข้าวนะคะ ดึงหักนะคะ ก็เลยจะเหลือไว้ต้นหนึ่งนะคะ เหลือไว้ต้นหนึ่ง ต้นยางสูงงามนะคะ สูงประมาณจักเมตรละนี่ หนึ่ง สอง สาม 4 เมตร เกือบจะ 5 เมตรพุ้นละค่ะนี่ ต้นที่จะเหลือไว้นะคะ ต้นที่ยอดเจริญเติบโตดี ส่วนต้นที่เฮาเห็นอยู่นี่คือรถเกี่ยวข้าวเขาเลี้ยว เขาก็เลยกอหักนะคะ กอหักออกมา เฮาก็จะตัดออกนะคะ จะตัดออก แล้วก็มีอีกหลายต้นนะคะ เนี่ย อย่างเช่นต้นนี้ที่เฮาปลูกไว้อะ เหมือนกับว่าเขาจะบ่งามนะคะ เหมือนกับว่าเขาจะบ่งาม จะบ่รอด เฮาก็เลยมาปลูกแซมไว้นะคะ แต่ปรากฏว่าเขาก็รอดมาถึง 1 ปี 5 เดือนแล้ว แต่เฮาก็จะเอาออกค่ะนี่ แต่กิ่งจะเหลือต้นนี้ไว้นะคะ จะเหลือต้นนี้ไว้นะคะ มื้อนี้เลยจะ มาเลือกคัดเลือกต้นยางออก คันเฮาเอาไว้หมดนะคะ บางคนอาจจะคิดว่า คือบ่เอาไว้หมดซุต้นโลด มันถี่เกินไปค่ะ มันถี่เกินไป เกิดการแย่งอาหาร แทนที่จะได้ต้นยางที่ใหญ่ ก็อาจจะเล็กลงนะคะ การหาอยู่หากิน การแย่งพื้นที่กินนะคะ ก็คงคือสิบ่ดีนะคะ นี่คือแนวคิดของเฮาก็เลยจะเอาออกนะคะ จะเอาออก มาคัดเลือกนะคะ พี่น้องท่านใดเพิ่นเบิ่งแล้วนะคะ ในสวนยางของตัวเอง บางคนอาจจะบ่เอาไปเป็นแนวทางดอกค่ะ เพราะว่าการปลูกต้นยางที่หลายต้นเกินไปอ่ะ มันก็เป็นการเปลืองงบประมาณเนาะ เพราะว่าเฮาซื้อมาก็ต้นละหลายบาทอยู่นะคะ ปีที่ปลูกนี่คือซื้อจาก กยท. นะคะ การยางเฮานี่แหละ ต้นเล็กต้นน้อยเกินไป เฮาก็เลยบ่มั่นใจนะคะ ต้นละ 35 บาทนะคะ ก็เลยไปซื้อมาปลูกแซม ก็บ่ได้งามอีหยังคักแน่ดอกค่ะ ปลูกลาพร้อมนะคะ ถ้าโดนเดียวเบิ่งเป็นตาบ่รอดบ่งาม ไปซื้อต้นละ 45 บาท 48 บาท ประมาณนี้ล่ะค่ะ มาปลูกแซมไว้เนี่ย เพราะว่าพันธุ์ยางหายาก ปีที่ปลูกกัน ปี 65 นะคะ ปี 65 เป็นปีที่เฮาปลูก มันพันธุ์ยางหายาก แพงพร้อมนะคะ ก็เลยปลูกยางที่แพงเติบในมื้อนั้นนะ ในช่วงนั้นนะคะ มื้อนี้เลยก็จะมาเลือกออกนะคะ เห็นใดได้แพงก็ดีกว่าปล่อยไว้ให้อนาคตมันก็สิต้นน้อยนะคะ เบียดบังกันนะ ก็ต้องเอาออกนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ สิ่งที่เฮาตัดลงไปเห็นบ่คะ บางตานะคะ มันก็จะบางตา แต่ก็เหลืออีกอยู่ดอกนะคะ ที่เฮาคอยเอาออก เพื่อบ่ให้ต้นยางแย่งอาหารกันนะคะ แย่งอาหารกันต้นก็จะได้ใหญ่ในอนาคตของเขา เมื่อต้นใหญ่การให้น้ำยางก็ดีนะคะ บางคนเพิ่นก็บอกอยู่ดอกว่าเอาไว้เบิดโลด แต่มีกินมีใช้บ่เอาไว้นะคะ เลือกที่จะบ่เอาไว้ เพราะว่าอยากให้ได้ต้นใหญ่ต้นเดียวจั่งซี้กรีด มันก็กรีดหนึ่งต้นก็ดีกว่ากรีดสองต้นจั่งซี้แหมค่ะ คันต้นใหญ่มันก็ไหลดีกว่าต้นน้อยที่หลายต้นเนาะ เปลืองพลังงาน เปลืองเสียเวลาของคนกรีดพร้อมนะคะ นี่คือสาระที่เฮาเอามาฝากพี่ฝากน้องนะคะ ในชาวสวนยางพาราของเฮาทุกคนนะคะ ขอให้ทุกท่านนะคะ มีกินมีใช้ตลอดปีตลอดไป ร่ำๆรวยๆนะคะ เฮ็ดสวนยางก็ขอให้ได้ผลผลิตดีๆเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ